สับหน้าไปโยพาดับเกดินแด อือฮือฮือโอ แล้วสวยครับผมไงมาเป็น combo มาเป็น combo คือหายหมดอย่างนี้ สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ทุกท่านอยู่ผม gongza ครับวันนี้กันในเกม Overwatch 2ครับโอ้โหไม่เล่นกันมานานมากนะครับก็เนื่องจากมีตัวละครใหม่เข้ามาครับในส่วนของเวเนต้าเนาะเป็นตัวละครที่เพิ่งเข้ามาให้ทดสอบในเซิร์ฟเวอร์หลักเลยนะฮะก็ อยากจะลองเล่นดูเป็นหนึ่งตัวละครที่ดูเท่ดูดีนะฮะมาดูกันว่ามันจะเดือดและมันขนาดไหนนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้ครับเป็นตัว damage ที่ตีระยะประชิด โอเคก่อนที่ลืมกดไลค์ subscribe แชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับ
และก่อนที่จะรับชมคลิปครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับ ผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์ เปิดให้บริการมากกว่า 3 ปี สะดวกปลอดภัยแน่นอนครับ และก่อนซื้ออย่าลืมใส่โค้ด TGBD2024 เพื่อรับส่วนลด 3% สูงสุดถึง 50 บาท ก่อนจะซื้ออย่าลืมใส่กันด้วยนะครับ โดย Termcodegame นะครับ รับเติมเกม Overwatch 2 ด้วยนะครับ โดยจะมีโปรโมชั่นให้เลือกทั้ง 2 แบบนะครับ แบบ 1 คือ ID และ Password และแบบที่ 2 แค่ UID เท่านั้นครับ โดยไม่ต้องให้รหัสผ่านนะ บอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองแน่นอนครับ และนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับ ไม่ว่าจะเป็น ROV Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับ และฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับ บริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลยลิงก์อยู่ใต้ description ครับอย่าลืมใช้บริการกันนะครับ
เรียกได้ว่าไม่เล่นนานมากนะฮะก็ตัวละครใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเนาะสำหรับเวนเดตต้านะเรียกได้ว่ามีความน่าสนใจมากๆนะฮะเป็นสาวกล้ามเนาะ ตอนแรกที่มาผมคิดว่าเป็นแท้งนะครับพอมาจริงเอ้ากลายเป็นตัว damage เฉยนะครับข้อมูลฮีโร่ครับโอ้โห skill อะไรต่างๆเยอะพอสมควรจริงๆมันต้องดูในส่วนพลังเสริมด้วยเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเราขอไปดูในส่วนของตัว ฝึกซ้อมแล้วกันจะได้เห็น skill ด้วยนะครับมาครับผมนี่ฮะเวนเดตต้าอยู่ตรงนี้ครับ ว้าว เป็นตัว damage เนาะไหนดู skill หน่อยครับ โอ้ I am the Empire นะครับมาดู skill สักหน่อยครับ เลือดนะก็จะเป็นเลือด ครึ่งหนึ่งใช่ไหมแล้วก็เกราะครึ่งหนึ่งเป็นตัว damage ที่มีเลือดครึ่งหนึ่งมันมีอะไรความเร็วอ๋อตีอย่างนี้ damage 40หรอ ผมเห็นมันมีเขียนบอกไว้นะครับ พาลาทีนแฝง ดาบใหญ่ hard light ฟันเป็น combo และปิดท้ายด้วยการฟันเหนือหัวอย่างรุนแรงนะครับคือคลิกซ้าย1 2 3โอเค1 2 3โอเค Warding Stance นะครับใช้ดาบของคุณบล็อกเพื่อลดความเสียหายด้านที่รับจากด้านหน้า feel แบบดูฟิตเนาะและสะท้อนการโจมตีระยะประชิดการบล็อกความเสียหายจะใช้พลังงาน ถ้ายิงมาก็จะมีพลังงาน โอเคต้องรับพลังงานนะครับโอเคโอเคความสามารถครับ Whirlwind Dash ครับพุ่งไปข้างหน้าและฟาดฟันในพื้นที่วงกลม left shift ใช่ไหม อ๋อ เป็นการ กดใช้แล้วตัวละครไม่ได้เข้าสู่มุมมองคนที่1นะจะเป็นวงคนที่3โอเคพุ่งเข้าไปฟันSoaring Slice ขว้างดาบเป็นทางที่คุณหันไปแล้วบินไปหามันใน skill ใน trailer เลยนะฮะที่ โยนไปแล้วก็ดึงตัวเองขึ้นมา เฮ้ย เอ้ยอันนี้เท่อันนี้เท่เอ้ยมันมีอันนี้เดอะ stat ด้วยว่ะ Project 8ครับใช้พลังงาน ที่ระหว่าง Warding Stand มีผลใช้พลังงานเพื่อยิงบริษัทอ๋อไอที่ แล้วก็อ๋อถ้ากันอยู่คลิกซ้ายอ๋อจะเป็นการ อ๋อโอเค ถ้าคลิกขวาค้างจะสามารถคลิกซ้ายได้ แบบไรฮาร์ด โอเคนะครับพยายามเรียนรู้ skill อยู่นะฮะ ultimate ครับ Sundering Blade นะครับ ถอหน้าศัตรูไหนลองดูซิ Sundering Blade หรอ คือเรากด ultimate เลยเหรอ อ๋อชาร์จ อ๋อ ก็คือชาร์จ ใช่ไหมผมรู้สึกว่าผมเห็นที่เขาใช้กันก็คือแบบอันนี้ผมเห็นนะที่เขาจะโยนนี้ขึ้นไปข้างบนปุ๊บดึงขึ้นมาแล้วก็ ultimate นี่ปุ๊บ ปุ๊บอ๋อมันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ อ๋อ อุ้ยก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ คล่องตัวอยู่นะ โอ้โอเค อันนี้ passive เหรอ มี passive คืออะไรครับนี่ Onslaught โจมตีตัวเพิ่มอ๋อถ้าเกิดโจมตีตัวเรื่อยๆจะเพิ่มความเร็วในการโจมตีแล้วก็วิ่งไวขึ้นนะฮะโอเค เป็น damage นะ โอเคนะอ่านในส่วนของพลังเสริมบ้างครับเลือกที่ได้เลเวล2นะจู่โจมสู่พลังฟันเหนือหัว ฟันเหนือหัวคืออย่างนี้เหรอ ฟันเหนือหัว แล้วก็ Onslaught เพิ่มพลังชีวิต 30% เนาะสู่พลังชีวิตแล้วก็ Onslaught ซ้อนทับได้อีก3ครั้ง อุ้ยนี้น่าสนใจนะ ก็คือถ้าตีรัวๆก็คือแบบบอกเลยว่าไวจะจัดอันนี้ผมว่าสำหรับผมเอา Onslaught ดีกว่าแต่ก็อยู่ที่ว่าเราจะเล่นสายไหนด้วยนะ แล้วก็เลเวล3นะชำระแค้นแทนใจ แปลไทยดีจังเลยผู้เล่นคนสุดท้ายที่โจมตีต่างคุณจะตกเป็นเป้าล้างแค้น อ๋อฆ่าศัตรูอุ้ยอันนี้ดีอยู่นะฮะแค้น skill แบบกูแค้น พายุเกี้ยวกาดครับ Whirlwind Dash หมุนฟาดฟันต่อไปอีก3ครั้งเพิ่มความเสียหาย40โว้อันนี้ก็น่ากลัวนะอุ้ยผมว่าพลังเสริมดูดีหมดเลยนะ left shift นี่ก็ดี ดันศัตรูด้วย เฮ้ย โอเคอยู่โอเคอยู่เดี๋ยวเราเล่นในเกมดีกว่านะฮะว่ามันจะเดือดขนาดไหนนะตัวละครตัวนี้ฮะ เฮ้ย น่าจะมันอยู่แล้วตัวนี้น่าจะฟันกันแบบเดือดดาลจัดๆครับผมไปครับ let's go โอเคครับผมเข้าเกมมาแล้วแล้วเราเข้ามากลางเกมด้วยว่ะทุกคน โอเคครับกับเวนเดต้าครับทุกคนไป โอเค เล่นยังไงเอ่ย skill คลิกขวา left shift โอเค เข้ามาก็ดันมานี่แล้วเหรอไปครับลุย โอเค ใจเย็นเพื่อน เอาคลิกขวาปล่อยโอเคมันมีหลอดอยู่ ปล่อยไปก่อน ต้องรอคุกวงในฮะต้องรอคุกวงใน ฝั่งนู้นก็มีดาบเหมือนกันอย่านะเพื่อน โอ้มันวลี ไปไม่ทัน กำลังจะวลีกำลังจะวิ่งหนีเลย โอ้โหคือเมื่อกี้เราวิ่งมาเจอวลีใส่นี่ไปไหนต่อ ฮะเจออย่างนี้คือไปไหนต่อครับพี่ชาย โอเค ข้างบนเหรอ สวยเพื่อน ultimate ไปด้วย ฟันไปโอ้ใจเย็นเพื่อนไปดึงมา โอ้ยเลือดไม่มี โอเคครับผม ยังได้อยู่คือเข้ามาแบบกะไม่ให้เตรียมตัวคือกะต้องเล่นเลย นะฮะโอ้โห ดาเมจแค่นี้ เอามีคนออกเหมือนกันเอาฝั่งนู้นก็ออกอะไรวะเนี่ย ฟันหน้าไปฟันดิ อุ้ย บ้าเอ้ย หนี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 ไม่ได้ skill E มันยังไม่มีเมื่อกี้โอ้แต่เมื่อกี้ผมเข้าไปนี่คือแบบคือถ้าระยะใกล้คือยังไงก็หายนะ จริงๆเพื่อนชุบอะขอบคุณครับเพื่อน สวยครับ เมื่อกี้คือเข้าไปอย่างเงี้ยเข้าไปในวงคือแบบยังไงก็โดนฟันไม่หยุดอะ ได้อยู่ อันแน่โดนป่ะไม่โดน อยู่แถวนี้แหละ โยนไป ที่เมทเหรอปึ๊บขึ้นมาก่อน ฟันหน้าไป ฟันไปครับ ได้อีกหนึ่งสวย โอเค ไปไหนเพื่อน โอเค สู่พลังชีวิตผมว่านี้น่าจะดีอยู่ ปล่อยไฟไป สองแล้ว โอ้ยโดน โอ้เพื่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นถอยก่อน ฮึบ โอเค นะฮะ ดึงตัวเองกลับมาก่อน สับหน้าไปโยพาดับเกดินแด ฮือฮือโอ้ แล้วสวยครับผมไงมาเป็น combo มาเป็น combo คือหายหมดอย่างนี้โอเค ฟันมั่วฟันซั่วหมดตอนเนี้ย ไปไหนเพื่อน โอเคเขากลับไปให้ <laughs> เขาไปเถอะ อุ้ยโดนด้วยโอ๊ยอย่า ถอยก่อนโอเคมี ultimate อยู่ฮะมี ultimate อยู่ โอ้โหมาอย่างนี้ ดึงตัวขึ้นมา ultimate ไหมอย่าเลย อึ๊บ โอเค วุ้นแรงอยู่นะ ถือว่าตีแรงเลยนะ กลับมารอครับทุกคน โดด ฮือฮือ นั่นแหละโดนไป สวยครับผมเพื่อเราไปเลยครับอย่างนี้ Rocket Barrage โอเค มาดิมาโอ้โหแรงโอ้แรง คือถ้าเข้าใกล้ตัวได้คือไงก็ตายอ่ะจริง หมุนตัวมาหนึ่งที ไปไหนละเพื่อนโอ้แรงจัด แทงก็แทงเถอะครับ โอเคอันนี้มา โอ้ถอยก่อนถอยก่อน ปึ๊บ โอเค อันนี้ไม่ได้ใช้แล้วตรงนี้ ฟันหน้าไปหนึ่งทีโอ้ ถอยก่อนเอาหัวถอยไม่ได้ ไปกันต่อฮะเราเหลือเวลา1 นาทีครึ่งเรายังยื้อมันได้อยู่ เบดไม่ใช้เลย Sundering Blade ไม่ได้ใช้เหรอโห โอเค ไป ฟันดิฟันดิไปดิเพื่อนมาดิ มาดิ ไปสั่นหน้าหนึ่งทีสับไปอยู่ไปจับปั๊บปั๊บ โอเค หนีไปเพื่อนดงหนีไป อยู่ข้างหลังข้างบนเหรอ ฟันหน้าไป มาดิมาดิไปไหนเพื่อน มาโหดูเดือดดูเดือดเหลือเกิน เอาแล้ว ผมมาที่เบทีเดียวเลยเมื่อกี้ โอเคเพื่อน โอเค เมื่อกี้ไม่ได้ชาร์จฮะอะไรเพื่อนอะไร สวยครับ ฟันหน้าหัวไป ไม่ให้เก็บหลอกเลือดอ่ะไม่ให้เก็บหลอกเลือดอ่ะขึ้นบนก่อน ไปไหนแล้วเพื่อน ชนะเลยปะเนี่ย ชนะเลยอะไรวะเนี่ย <laughs> วุ่นวายจัดๆโอ้ยแต่ทำเมจ 4,000 ก็ถือว่าใช้ได้นะทุกคนผมเพิ่งเข้ามากลางเกม นะ ultimate ไม่ได้ใช้นะทุกคนแต่ก็เฮ้ยแต่มันมันมากนะ damage ก็แรงจัดๆนะครับ แต่เพื่อนเราแบกนะครับเพราะว่าเพื่อนเราเล่นตั้งแต่แรก ไม่ <laughs> เป็นไรโอเคผมก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับเวนเนต้าเขาเป็นตัวละครที่บอกเลยว่ามันมากก็คือแบบถ้าเกิดคุณปล่อยให้นางเข้าถึงระยะประชิดได้แล้วฟันไม่หยุดเนี่ย บอกเลยว่าตัวไหนก็ไม่ไหวขนาดแท้งยังโดน damage หนักเลยนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ถ้าใครยังมาดูอยู่ก็ถือว่าขอบคุณมากนะครับผมสำหรับเกมวอตนะก็ถ้าเกิดเข้ามาจริงๆก็น่าจะหยิบมาเล่นเหมือนกันนะสำหรับผมถือว่ามันก็มาเล่นยากแต่ว่า damage มันก็แรงนะครับก็ feeling คล้ายๆ Doomfist นั่นแหละที่แบบว่าเล่นยากถ้าคุณทำ damage เป็นคุณปล่อย skill ถูกก็ damage แรงนะครับอ่ะโอเควันนี้มาในการเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยผมสำหรับวันนี้เอาไว้ให้ทุกคน สวัสดีครับ